เจอกันอีกเช่นเคยครับ ยามเช้า เก็บกับดักหนู ตอนเย็นไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เป็นป่าครับ รกมากๆ รกจนแบบว่าแทบไม่ลง ไปดูรังแรกครับ มีผลงานไหม รอยเก่าๆ รังแรกเงียบนะครับ มันเป็นรอยเก่าๆครับ รอยมากินหอย หนูริมฝาย หนูริมฝายกินหอย แต่เราเอาข้าวโพดมาล่อ หลังตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย จำไม่ได้แล้วครับ อ้าวครับ กับขยับครับ นี่นะครับ เชือก ผมวางกับไปตรงนี้ เรียบร้อย เป็นหนูพุก พุกเล็กครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ผมก็แหวกวางเนี่ย เห็นมันเตียนๆโล่งๆ ติดหัวค่ำ หนึ่งแต้มครับ อีกหลังตรงไหนก็ไม่รู้นะ ลืมครับ ไม่ได้ทำมาร์คทำหมายไว้ หาก่อนนะครับ <laughs> เฮ้ย ประเทศไทย ลืมจริงๆครับ ลืมสนิท เจอแล้วครับ หาตั้งนาน นี่นะครับ นี่ก็แหวกวางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกหมายหนึ่ง ไปเก็บกลับกันครับ ถึงที่หมายครับ หมายสอง เป็นป่าอ้อยนะครับ ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่นะครับ ซ้ำหมายเขาทุกที่นะครับ ป่าอ้อยซ้ำหมาย ไม่รู้ว่าซ้ำรอบที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง โอ้ หนาม มาดูกันครับ คาดหวังไว้แค่ตัวสองตัวก็หมานละ กัดห้าหกหลัง ได้ตัวนะครับ นี่ครับ หลังอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ไปดูอีกหลังนะครับ แบบว่าไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่ กัดลั่นครับ แต่ไม่ได้ตัว นี่ครับ รอยมันกินครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกจากช่องนี้ก่อน ช่องถัดไปครับ นี่ก็รอยหมายเก่าเขานะครับ นี่ของชาวบ้านเขาอยู่ตรงนี้ นี่ของผมอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวอีกอันนึง นี่นะครับ ช่องนี้ หักกระถินก็ทำใบอ้อยไว้ เดี๋ยวมาดูกัน นี่รอยเขาดักไว้เพียบเลยครับเนี่ย นี่ครับ เริ่มงงแล้วครับ เจอขมวดอ้อยละ ขมวดจุด นี่นะครับหลังนี้ ไปดูอีกหลังนึงกันครับ น่าจะอยู่ข้างใน เดี๋ยวขออนุญาตหากลับก่อนครับ หาไม่เจอหลังหนึ่ง เจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้เอง โอ้โห ติดนะครับ หนูอะไร เป็นชุกเล็กครับ เป็นชุกเล็กซะอย่างนั้น เอ้ย อยากได้ไอ้แผงนั้นเนี่ย โอ้ นี่ ได้ร่องละสอง ได้ร่องละตัว อ่ะ ไปเจอกันข้างนอกครับ หลังต่อไปเลยครับ หลังต่อไป ตรงไหนล่ะ หมดแล้ว แต่จะอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ โอ้ย ผมเป็นคนเดินไวนะครับ นี่ครับ ไม่มีตัว นี่ก็กลับ ลุ้นกันหลังสุดท้ายครับ ดีครับ นี่เจอแล้ว มีผลงานไหม เป้าไว้สองตัวไม่เกินสาม ไม่มีผลงาน ไม่มีผลงานนะครับ เดี๋ยวไว้สรุปผลกันข้างนอก สรุปผลงานกันครับ กลับทั้งหมดเก้าหลังนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หมายแรกสามหลังเป็น 6G ครับ ได้มาหนึ่งตัว หมายป่าอ้อยหกหลัง เป็นงอมแงมก็ได้มาสองตัวครับ ก็คือสามหลังได้ตัวหนึ่ง โอ้ย ก็ถือว่าโอเคครับ ซ้ำเขา <laughs> พรุนเลยครับ แล้วอ้อยเขาก็ตัดกันหมดแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่แปลง คนก็มารุมดักกัน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ สามแต้มนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ รับชมกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ